สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีมงานพวกหน้าโง่อีกครั้งนะครับสำหรับปัญหาที่สอบถามเข้ามาว่าผ้าเบรกผมใช้ตัวไหนกัน นี่นะครับ ใช้ตัวนี้เลยกันฝุ่น แต่บางคนเขาก็ใช้ยางนอกรถพวกรถ10 ล้อแต่พวกผมใช้กันฝุ่นแบบนั้นนะครับ เนี่ยตัวนี้เลย ใช้งานได้สะดวกเลยครับ เมื่อกี้ผ้าเบรกหมดเบรกไม่อยู่ ตอนไปขายเลยต้องมาถอด เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ เละหมดแล้ว ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ในเมื่อมันเบรกไม่อยู่ก็ต้องมาเปลี่ยน ช่างไม่อยู่จัดเองครับ ช่างไม่อยู่
นูราเร นี่บ่สิเต
วันนี้ครับยาเฮ้ย
คุณจ้อย
นี่เราเซฟเกิดอะไรเนี่ย นี่ถอดผ้าเบรกออกแล้วนะครับ ตอนนี้ ภาพอาจไม่ชัดก็อย่าว่ากันเด้อครับ ถอดทีละตัวทีละตัว จัดการโดยช่างป๊อปครับวันนี้ <laughs> ช่างใหญ่ไม่อยู่เจอช่าง
อะไรทุกงาน
เดี๋ยวเรามารอชมตอนขันเสร็จก่อนนะครับ ยูโมเองน้องหนึ่งต่อไปมาถึงการตัดเลยนะครับ นี่ใช้เลย ไม่รู้เขาเรียกอะไรบ้านผมเรียกพันเล็กตัดทีละนิดทีละนิดไป
ย้อนนี่ไปเบรก
ไปเอ้ยต้องใจเย็นนะครับ ค่อยๆทำเอานะครับ นี่เมื่อกี้นะครับผ้าเบรกนี่แบบว่ามันกินแล้วมันเอียงนะครับ มันเลยไม่ค่อยติดพังเลย เลยเบรกไม่อยู่เลยครับเมื่อกี้ นี่ครับเล็บอาจจะดำหน่อยอย่าว่ากันนะครับ เป็นผ้าอย่างใช้แบบนี้นะครับถึงจะอยู่ ถ้าแบบผ้าเบรกเดิมจากโรงงานมาเบรกทีเดียวหลุดเลย เบรกไม่อยู่แน่นอนครับรถวิ่งเร็ว ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ลืมบอกไปนะครับ สำหรับใครจะแปลงใส่ผ้าเบรกตัวแบบของพวกผมครับ ต้องทุบช่วงตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ย ทุบช่วงนี้ให้มันอ้าออกกว้างๆเลยครับ เพราะว่าตอนแรกมันจะเอียงๆเข้าไม่ค่อยตรงขนาดนี้ ของเดิมมันจะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี <laughs> มันจะงอๆ มันจะงอหนักกว่านี้อีกนะครับ ถ้าของเดิม มันจะงอเข้า แต่เราต้องทุบให้มันอ้าออก มันถึงจะใส่ผ้าเบรกใหญ่ๆแบบนี้ได้นะครับ ต่อไปเป็นการเจาะนะ เจาะเพื่อใส่น็อตมีสองเบอร์นะครับ เจาะเบอร์ 10 ก่อน แล้วค่อยเจาะเบอร์ 17 ช่วงล่าง กำลังแน่นนะ เอาเลย ใส่ตรง เบอร์ 17 ใส่
ให้อัดเลยมั้ง
ย้อนหนึ่ง ขยายเลย ขยายช่องรอง
มันเกี่ยว
เอาเบอร์ตู้ตลอด เจาะแค่ครึ่งเดียวนะครับ ตัวนี้เจาะเพื่อให้น็อตเข้าไปอยู่ข้างใน หัวน็อต ไม่ต้องเจาะหมด เจาะแค่ครึ่งเดียว ต้องสามจุดเลยนะครับ เจาะสามจุดพอ นี่นะครับ ที่ต้องเจาะรูเบอร์ 17 ต้องเอาหัวน็อตตัวนี้เข้าไปข้างใน เพื่อไม่ให้โดนเหล็กเบรกนะครับ นี่เนี่ย ตัวอย่าง ไขเข้าไปจะเข้าไปอย่างนี้
คะแนนนี้ถ้าเกิดไอ้กันบังฝุ่นอีหน่อย ถ้ากี่ก็เจอนี่นะ รุ่นนี้ รุ่นกลางจะได้
น่าจะมากราบปะเนี่ย จะได้พูด
นะ เดี๋ยวอันนี้ 15 มิลหมด รุ่นนี้นะประกอบอันนี้หมดเลย
ประมาณนี้
นี่ประมาณนี้ครับ หายไปอย่างนี้ต้องเอาให้หายอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นมอลเล่อร่อยเลยครับ ถ้าน็อตไม่หาย ไม่งั้น
มอลเล่หาย
วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ